สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการโมแบตของ Harman Kardon GOPlay นะครับวันนี้ผมเพิ่งได้ แบตเตอรี่นะครับตัวเก่าที่ลูกค้าถอดส่งให้ผมนะครับ เพื่อให้ผมโมให้นะครับมาดูกันเลยครับ ครับลูกค้าเจ้านี้ส่งมานะครับส่งมาทั้งยวงเลยนะครับส่งมาทั้งตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะถอดยากครับ เพราะว่าแบตมันบวมนะครับ มันบวม ครับแบตมันบวมแล้วมันก็จะดัน ครับก็ใครถอดไม่เป็นไม่ชำนาญครับ มันจะไม่ออกเลยนะครับ นี่นะครับ การปล่อยแบตไว้จนแบบมันเสื่อมมากๆนะครับ ดันบางเจ้าครับ ดันจนฝาตรงนี้โก่งมาเลย ครับ ดันจน โก่งครับ ถอดลำบากมากครับเดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูเลยนะครับ วิธีการของผมก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องใช้วิธีการใช้น้ำยาลอกกาวนะครับ ใช้น้ำยาลอกกาว หยอดไปบริเวณนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้กาวที่มันติดอยู่ด้านข้างนะครับ มัน ทำการหลุดร่อนลงไปนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ โอเคครับ พอหยอดน้ำกาวไปแล้วนะครับ ผมก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ หรือว่าเหล็กบางๆก็ได้นะครับแสะไปบนด้านข้างนะครับ มันจะมีกาวติดอยู่หน่อยหนึ่งบริเวณนี้ นะครับ อีกอย่างมันดันนะครับ มันดันมันก็ปกติแล้วถ้าแบตไม่ดันมันก็จะออกง่าย อันนี้มันบวมมาก มันก็จะลำบากนิดนึงครับในการถอด งัดไม่ขึ้นเลยครับ ดันนะครับ โอเค ได้แล้วครับ เริ่มน่าจะได้แล้วครับ ครับแบตมันดันแบบสุดๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ออกแล้วครับ โอเค ดูนะครับ นะครับ แบตมันบวมมากๆ ออกมาได้แล้วครับ เสร็จแล้วมันก็จะแกะออกครับ นี่ครับ มาดูตรงนี้นะครับ ดูจากสภาพนะครับ เห็นไหมครับว่าแบตเนี่ยจะบวมครับบวมหนักมากนะครับ มันทำให้ถอดลำบากนะครับ นี่ครับ กดนี่จะ บวมเป่งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ มันทำให้ผมถอดลำบากมากครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเอามันทิ้งไปนะครับ ผมจะใช้แค่ BMS นะครับ เนี่ยครับพอผมเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ จะเห็นชัดเลยนะครับว่าแบตมันบวมมากนะครับ เห็นไหมครับ บวมมากนะครับ ใครที่ใช้ Harman Kardon อยู่นะครับ สักปี 2 ปีนะครับ เปลี่ยนมันเลยครับ ว่าแบตพวกนี้มันอายุการใช้งานมันก็ประมาณนั้นแหละครับลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ อย่าฝืนมันเลยนะครับ เปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนเลยครับ นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ มันบวมหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเช็ค BMS ก่อนนะครับ ว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ ครับจากนั้นผมก็จะเอามิเตอร์มาวัดนะครับ ว่าแบต เป็นยังไงนะครับ ถ้า BMS ไม่เสียนะครับ แบตจะต้องขึ้นโวลต์อยู่บ้างนะครับ ต้องมีโวลต์มาโอเคครับ ตัวนี้ 8.0 โวลต์นะครับ แสดงว่า BMS ยังใช้งานได้ครับ ครับ เห็นไหมครับ BMS ไฟมาอยู่ที่ 8.0 โวลต์นะครับ ลักษณะนี้คือ BMS ยังไม่เสียครับแต่แบตมันเสื่อมนะครับ เพราะนั้น BMS ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ ยังใช้งานได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน นี่ครับ ในสองก้อนนี้ นะครับอันนี้1เซลล์นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ อันนี้1เซลล์ 3.7 โวลต์นะครับเขาต่อแบบอนุกรมกันนะครับ ก็จะเป็น 7.4 โวลต์ นะครับเขาต่อ อนุกรมกัน นะครับ ก้อนหนึ่ง 3,000 มิลลิแอมป์อนะครับ ต่ออนุกรมกันได้ 7.4 โวลต์ 3,000 มิลลิแอมป์อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไปนะครับ อันนี้ตัวที่เราจะเอามาใช้งานต่อก็คือนี่ครับเขาเรียกว่า BMS ครับ เป็นบอร์ด จัดการแบตเตอรี่นะครับ BMS ย่อมาจาก Battery Management System นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดเล็กๆแบบนี้แหละครับ คือแบตลิเธียมรุ่นใหม่ครับ มันจะมีตัวนี้จัดการอยู่ทุกรุ่นนะครับ ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเธียม โพลิเมอร์ ลิเธียมไอออน หรือว่าลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แบตต่างชนิดกันก็จะใช้ BMS ต่างกันนะครับ ส่วนลิเธียมโพลิเมอร์กับลิเธียมไอออนนะครับ สามารถใช้ BMS แบบเดียวกันได้นะครับ เพราะว่าแรงดันต่อเซลล์ของมันเท่ากันอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ นี่เป็น BMS ของ Harman Kardon GOPlay นะครับ ดูนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตั้งแต่แพ็คแบตของ GoPlay มานะครับ ผมยังไม่เคยเห็นแบตเตอรี่ BMS ตัวไหนเสียเลยนะครับ ยังไม่เคยเห็นเสียนะครับ มีแต่ตัวแบตที่ไปก่อนนะครับ BMS ยังใช้งานได้ต่อ นะครับ ยังไม่เคยเห็นตัวไหนเสียเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวบอร์ดก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะมีขั้วบอกเอาไว้อยู่นะครับ มีจุด B ลบนะครับ B ลบ B บวกนะครับ แล้วก็จุด BM นะครับ จุด BM ก็คือจุดที่เป็น 3.7 โวลต์นะครับ จะต้องต่อขั้วแบต 3.7 โวลต์เข้าจุดนี้นะครับ จุด B ลบก็คือเข้าขั้วลบของระบบนะครับ ส่วน จุด B บวกก็คือต่อเข้ากับ จุด B บวกของระบบนะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้าผมไปแล้วก็จะเข้าใจตรงนี้ครับ ง่ายๆนะครับ ต่อตามขั้วที่บอกเอาไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะสามารถถ้าใครมีเครื่อง spot นะครับ ผมแนะนำให้ spot นะครับ การบัดกรีอาจจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ขั้วตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าใครมีเครื่อง spot ให้ spot ดีกว่านี่นะครับ แต่ถ้าใครบัตรกีผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนผมจะนิยมใช้ การ spot เอานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปเอาแบตเตอรี่นะครับ เป็นระบบ 7.4 โวลต์ถึง 8.4 โวลต์นะครับ ซึ่งผมแพ็คเอาไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 21700 นะครับลิเธียมไอออนนะครับ ความจุต่อก้อน 3.7 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ผมเอามาแพ็ค เป็นระบบ 2P นะครับ 2S นะครับ ก็คือต่อขนานกัน 2 ก้อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเอาทั้ง2ชุดนะครับ มาอนุกรมกันต่อนะครับ ก็จะได้เป็นความจุ 10 mAh นะครับ แรงดันอยู่ที่ 7.4 ถึง 8.4 โวลต์นะครับ เพื่อจะหมุดใช้เป็นแบต modify สำหรับ Harman Kardon GOPlay นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าผมจะต่อยังไงนะครับ ซึ่งแบตตัวนี้ผมประกอบเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ผมแพ็คสำเร็จรูปไว้ก่อนนะครับ เพื่อรอ BMS ของลูกค้าส่งมาแล้วก็ผมก็จะประกอบเข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตัวขั้วบวกของระบบนะครับขั้วลบของระบบ แล้วก็จุดฝั่งนี้ก็คือขั้ว BM นะครับ หรือฝั่งที่เป็น 3.7 โวลต์นั่นเองนะครับ 0 โวลต์ 3.7 โวลต์ แล้วก็ 7.4 โวลต์นะครับ ก็ไปต่อตาม จุดที่อยู่ใน BMS ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตไปทำต่อนะครับ ก็พอดีเครื่อง spot แบตผมลืมชาร์จแบตไว้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบัดกรีเอานะครับ ลืมชาร์จแบตเครื่อง spot เอาไว้ครับ จากนั้นเราก็ทำการแพ็ค BMS เข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มาเช็คแรงดันดูครับ ว่าที่เราประกอบเข้าไปมันถูกต้องไหมนะครับ ครับ ถ้าถูกต้องแรงดันจะต้องประมาณ 8 โวลต์ขึ้นนะครับ นี่นะครับ มานะครับ ดูนะครับ 8.3 นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ปกติแล้วครับ จากนั้นก็ นำพวกพลาสติก PVC หดท่อหดนะครับ มาหุ้มมัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้นี่มา ต่อกันนะครับ ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หุ้มแบตให้ลูกค้าให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ นะครับ ผมก็จะแปะกาวสองหน้าให้ลูกค้าไปด้วยเลยเนี่ย ครับ ตัว 3M อย่างดีนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องหาเพิ่ม ครับ ก็แปะกาวสองหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับปลั๊กเดิมๆของลูกค้านะครับ เสียบแทนของเดิมได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ